มาม่ารสอะไรเนี่ย มาม่าหมูสับไหม มาม่าหมูสับ กินมาม่าหมูสับ มาม่าต้มยำ
ต้มแล้ว
ต้มแล้วอร่อยไหม
ไม่เอาอย่า
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากมาก อ้าวหก
<laughs>
<laughs>
ใจหมดเลย
ไม่ต้องเก็บกินนะอันหล่นพื้นแล้วเก็บทิ้งอันหล่นพื้นแล้วเก็บทิ้ง ในจานมันยังมีเยอะอยู่เก็บทิ้ง
คิดเดียว
ไม่ดิหล่นพื้นแล้วไม่ต้องเก็บกิน อร่อยมากมาก อร่อยมากมาก อร่อยภาษาเกาหลีว่ายังไงนะ
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยภาษาเกาหลีว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
อร่อย
อร่อยภาษาเกาหลีว่ายังไง ว่ายังไงนะอร่อยภาษาเกาหลีว่ายังไง
อร่อย
อร่อยเฮ้ยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมล่ะ
ว่าง
พูดภาษาเกาหลีได้ด้วย
อร่อย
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 หล่นพื้นแล้วเก็บทิ้ง อร่อยภาษาอีสานว่าอะไร
อร่อย
เอ้า ทำไมเหมือนกันน่ะ
ปาจิน่ะ อร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากไหม
อร่อยมาก อร่อยมากมาก
อร่อยมากๆ เราจะไปไหนแล้ว กลับมา
จ้าเอ๋
จักรเจ๋
ทำไปยังครับ ก็เปิด เปิดก่อนเปิดก่อน
ถ้าตกพื้นแล้วเก็บโยนทิ้งไปเลยมันมีเยอะอยู่ในจานอ่ะ กินไม่หมดหรอก
จิบที่ไปหน่อย
เก็บทิ้งไป
ครับ
เข้าปากบ้างเปล่า
ไป
เข้าปากบ้างไหม
เข้าไป
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำมือด้วยดิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้ว
จบ